สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมโตนะครับและนี่ก็คือ Touhou LostWord ก็ในที่สุดเนี่ยก็มาถึง วันที่ผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของผมแล้วนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแปลเนื้อเรื่องของเกมนี้นั่นเองนะครับผมโดยที่ จะเริ่มแปลจากบทนำก่อนแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมแปลผิดแปลถูกยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกเลยก็คือ มันไม่มีเสียงพากย์ตอนเนื้อเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ ที่อาจจะได้ยินแต่เสียงผมอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องอธิบายก็คือการแปลเนื้อเรื่องของผมเนี่ยจะแปลไปทีละตอนนะครับ อย่างเช่น part นี้เนี่ยก็จะแปลในส่วนของ เวลาน้ำชายามปกติ part 1ก่อน แล้ว part ต่อไปเนี่ยก็ค่อยเป็น เวลาน้ำชายามปกติ part 2อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ผมทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมค่อนข้างจะรู้ตัวเองนะครับ ว่าผมเนี่ยแปลไม่ค่อยคล่องนะ ทำให้ถ้าเกิดว่าผม รวบ2ตอนหรือ3ตอนภายในคลิปเดียวเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ มันค่อนข้างเสียเวลาในการอัดคลิปนะครับ แล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเมมโทรศัพท์ของผมอีกนะครับผมก็เลยขอเลือกแปลทีละตอนอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อีกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องคิดคอนเทนต์เยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแหม โอเคก็มาเริ่มกันครับ เราน่าจะมาที่บ้านของอลิสในป่าเวทมนต์นะ โอ้ มีอะไรให้ทำอีกเยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะแพชชูรี่ นี่น่ะไม่มีเวลามากพอที่จะทำทุกอย่างหรอกนะ โอเคก็แนะนำตัวของอลิสมากาทอยนะครับ ใช่ พวกเราเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งเลยล่ะ เธอเนี่ยดูจะสนุกกับตัวเองจังเลยนะ ก็แนะนำตัวของ Patchouli Knowledge นะครับ สองคนนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นเด็กมาริสะเนาะ ฉันดูจะเป็นอย่างนั้นเหรอ เธอจินตนาการไปเองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพูดอย่างนั้นน่ะ ฉันควรจะวางกาน้ำชาไว้ตรงไหนดีล่ะ ไว้บนโต๊ะนั่นเลย โอ้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องวางผ้าปูโต๊ะก่อนนะ ฉันอยากเอาพวกขนมหวานเนี่ยมาจัดด้วยจัง แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโฮไลกับเซี่ยงไฮ้ได้ ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่างเลยสินะเนี่ย ไม่เห็นจะต้องรีบอย่างนั้นเลยนี่ เป็นผู้หญิงที่ซื่อตรงอะไรอย่างนี้นะ ฉันเนี่ยรู้ตั้งแต่ปาร์ตี้น้ำชารอบก่อนแล้ว แต่ตอนนี้นะเธอกำลังถูกพาตัวไปอะนะ เธอเนี่ยควรจะลองสะสมให้เยอะๆเหมือนกับฉันนะเนี่ย สวัสดี ฮะ เธอมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันไม่เห็นจะ รู้สึกได้เลยอ่ะ ยินดีที่รู้จักนะ โอ้ มีอะไรต้องทำอีกตั้งหลายอย่างแน่ มาพอดีเลยอลิส นี่แขกของเธอมาแล้วล่ะ ฮะ ฉันไม่อยากจะจำได้นะว่าฉันเชิญใครมา อ้าว ไม่ใช่แขกของเธอเหรอ โทษทีนะแต่ช่วยบอกฉันทีได้ไหม อ๋อ นี่น่าจะต้องเป็นมาริสะแน่เลย ฉันมั่นใจ ก็มาริสะน่ะมักจะ หาเพื่อนใหม่ได้เวลาเธอไปไหนมาไหนนี่เนอะ โอ้ที่ว่ามานั่นน่ะ รู้สึกว่าไม่นั่นเนี่ยก็เพิ่งจะไป มีเพื่อนใหม่เป็นจีโซในป่าแน่ แขกของมาริสะเนี่ยมาตรงเวลาแท้ๆ แต่ตัวของมาริสะเนี่ยกลับไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ ก็นี่มันมาริสะนี่นาที่เราพูดถึงอยู่อะ เดี๋ยวสิ ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันมีอะไรต้องทำอีกตั้งเยอะนะ เอาไว้หลังมาริสะมาที่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วพวกเราเนี่ยค่อยมาแนะนำตัวกันอีกทีนึงนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย พวกเราเนี่ยต้องเตรียมตัวสำหรับปาร์ตี้น้ำชาก่อน ฉันช่วยเอง ขอบคุณนะ พวกเรามีของหวานมากมายเลยแหละ ฉันว่าจะให้ตุ๊กตาของฉันเนี่ยช่วยอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังคงไม่พอนะ แพชชูรี่เธอน่ะช่วยจัดเก้าอี้ทีสิ เธอจะให้ฉันเคลื่อนพวกเก้าอี้เนี่ยนะ มันหนักจะตายอ่ะ ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ทางที่ดีหรอกที่จะเคลื่อนที่มันน่ะ งั้นเธอมาช่วยฉันตัดสินใจว่าจะเอาชาอันไหนดีไหมล่ะ ฉันเนี่ยมีชาอร่อยๆเยอะมากจนแบบ เลือกไม่ถูกเลยล่ะ ค่อยเหมาะกับฉันหน่อย ฉันเองเนี่ยก็มีชาบางอันจากซากุยะนะ เรามาลองกันเถอะ ขอเลือกเป็นอันล่างแล้วกันนะครับ คือจริงๆมันเลือกอันไหนก็ได้นะ เพราะว่ารู้สึกเนื้อเรื่องมันก็จะเหมือนกันหมด พวกเธอปาร์ตี้น้ำชากันแบบนี้บ่อยๆเลยเหรอ ใช่ ทั้งแพชชูรี่แล้วก็ฉันเนี่ย ชอบเวลาน้ำชามากเลยล่ะ พวกเราน่ะเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่ค่อนข้างจะเสียเวลาไปกับการเรียนนะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะที่ออกมาจากมันได้บ้าง บางครั้งกลิ่นหอมของชาเนี่ยก็ช่วยทำให้ฉันเนี่ย มีไอเดียใหม่ๆ แล้วก็พอทำให้ฉันน่ะผ่อนคลายได้บ้างเลยล่ะ โอ้ วางเซตน้ำชาตรงนี้เลย นั่นมันเบาะน่ารักอะไรกันเนี่ย ฉันอยากได้สักอันหนึ่งที่ห้องสมุดจังเลยอะ ชาพวกนี้เนี่ยมันมีกลิ่นที่สุดยอดเลยล่ะ ฉันเนี่ยชักอยากจะรู้แล้วสิว่า ซากุยะน่ะหาพวกนี้เนี่ยมาจากไหน พวกเราเนี่ยมาเริ่มดื่มชากันเถอะ มาริสานี่ ชักจะสายเข้าไปใหญ่แล้วนะเนี่ย นี่นะเป็นเรื่องประจำเลย ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมารำคาญอะไรหรอกนะ แต่มันก็อาจจะยากสำหรับเธออะ ฮะ ใช่แล้วล่ะ เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แฮชชูรี่ เธอเองเนี่ยก็มีเรื่องที่ยุ่งยากใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะ มาริสาน่ะ แทบจะไม่เคยคืนของที่เธอยืมเลย และเธอเนี่ยมักจะทำให้มันยุ่งยากเสมอ เธอไม่มีหลักการสักนิดเลยในตัวของเธออะ เธอจะบอกว่านั่นเป็นการยืมไม่ได้หรอกนะ เพราะไม่นั่นน่ะแทบไม่ขออนุญาตเลยด้วยซ้ำ เธอรู้อะไรไหมวันก่อนน่ะ ฉันมีเรื่องที่น่าตกใจด้วยล่ะ ไม่นานมานี้น่ะมาริสาน่ะคืนของบางอย่างมาให้ฉัน แต่ว่ามันดูจะเป็น ของของเธอมากกว่านะอลิส ฉันเนี่ยคงจะชินกับมันจน ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วล่ะ โอ้ ชานี่อร่อยจังแฮะ มันเนี่ยดีมากเลยล่ะ พอกินพร้อมกับของหวานเนี่ย ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ ฉันเนี่ยทำของหวานเพื่อปาร์ตี้นี้โดยเฉพาะเลยล่ะ อ่ะ ขอโทษที่สายนะ พวกเราเนี่ยกำลังรอเธอมาโดยตลอดเลยนะมาริสะ ก็นั่นแหละว่าทำไมฉันถึงขอโทษน่ะ ฉันน่ะเจออะไรบางอย่างเข้าในป่าด้วยล่ะ แล้วฉันก็เลยหยิบมันมา ก็เป็น แม่มดธรรมดานะครับ คิริซาเมะมาริสะ ฉันไม่ต้องการคำแก้ตัวของเธอหรอกนะ เพราะเธอสายเนี่ย ฉันก็เลย เริ่มต้นปาร์ตี้โดยที่ไม่มีเธอแล้ว พวกเราเนี่ยยัง คอย entertain ให้กับแขกของเธอด้วยนะ แขกของฉันเหรอ เธอพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย เธอเป็นใครกันนะ ฉันว่ามันไม่สำคัญหรอกนะ คิดว่าเธอเนี่ยคงจะมีช่วงเวลาที่ดีอะนะ เชื่อเขาเลย มาริสะ เธอนี่แล้วก็นี่นะ มาริสะนี่นะ อันนี้มันน่าจะเป็นเสียงกำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ชากับของหวานนี่เนี่ย เยี่ยมทั้งคู่เลยนะ ฉันเดาว่าแพชชูรี่เนี่ยเป็นคนเลือกชา ส่วนอลิสเนี่ยต้องเป็นคนทำของหวานแน่เลยใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เธอรู้ได้ยังไงกันอะ ก็ฉันอะทั้งดื่มชาแล้วก็กินของหวานเป็นพันครั้งก่อนหน้านี้แล้วนี่ เธอเนี่ย โทษทีนะ เฮ้ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะเรมุ ต้องการอะไรหรือเปล่า โอ้ พวกเธอเนี่ยกำลังปาร์ตี้น้ำชากันอยู่เหรอ ขอฉันเข้าร่วมด้วยได้ป่ะ มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเร ฮาคุเรเรมุ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอตกลงฉันก็ นี่มันเป็นชาที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้นะ ของหวานเนี่ยก็อร่อยด้วยเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันไม่บ่อยนะเนี่ยที่มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ย จะเข้ามาลึกถึงในป่าอย่างนี้เนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า บางอย่างงั้นเหรอ พวกเธอช่วยดิวนี่หน่อยได้ป่ะ ฉันเจอนี่เข้าน่ะ ว้าว นี่มันเป็นอัญมณีที่ดูสวยมากเลยนะเนี่ย คริสตัลอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ฉันอยากรู้จักมันมากกว่านี้จัง แล้วก็ง้ำง้ำ กำลังกินอะไรอยู่เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามันมีคริสตัลแค่อันเดียวเนี่ย ฉันก็คงจะลืมอะไรเกี่ยวกับมันไปแล้วล่ะ แต่รู้สึกว่ามันเนี่ยจะตกลงมาทุกหนทุกแห่งเลยนะ ช่วงนี้น่ะ เดี๋ยวนะ ฉันเองก็เจออันนึงคล้ายๆกับอันนั้นเหมือนกันอะในป่า เดี๋ยวฉันเอาออกมาให้ดู นี่ไง นี่พวกมันเนี่ยดูจะเหมือนกันมากเลยนะเนี่ย ทั้งขนาดน้ำหนักแล้วก็วัสดุ เป็นไปได้ยังไงกันอะ ลางสังหรณ์ของฉันเนี่ย คิดว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในเกนโซเคียวแน่ๆ คิดว่านั้นจะเป็นแบบนั้นแหละ อะไรคือเกนโซเคียวอ่ะ โอ้หวัดดี ฉันว่าฉันไม่เคยเจอมาก่อนนะ เธอเป็นเพื่อนของมาริสาเหรอ เกนโซเคียวน่ะ ก็คือที่ที่เราอยู่ตอนนี้ไง ภายในมหาเขตแดนฮาคุเร เป็นสถานที่ที่รวบรวมทุกอย่างที่หลงมาจากโลกภายนอก เดี๋ยวนะ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกนโซเคียวเลยเหรอ ฉันว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะ อะไรนะ มาริสะ นี่ไม่ใช่เพื่อนของเธอเหรอ น่า ฉันก็ตามน้ำไปอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยอ่ะ ฉันไม่มีคำจะพูดเลยแฮะ ถ้าเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกนโซเคียวเนี่ย บางทีเธออาจจะมาจากโลกภายนอกก็ได้นะ คนจากด้านนอกงั้นเหรอ ดูจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยสิ เธอไม่ได้เจ็บหรือป่วยอะไรใช่ไหม ก็นอกจากเรื่องความทรงจำแล้ว ฉันก็คิดว่าฉันรู้สึกดีนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างน้อย เธอก็โชคดีที่ไม่โดนพวกโยไคโจมตีอ่ะ แต่พวกเราจะมาผ่อนคลายไม่ได้หรอก เพราะว่ากำลังเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นอยู่ โอ้ เดี๋ยวสิ ถ้าเธอมาจากด้านนอกจริงอ่ะ เธอน่าจะไม่เคยได้ยินพวกเรื่องเหตุวิปลาสในนี้มาก่อนนะดิ พวกเรากำลังพูดถึงเรื่องในเกนโซเคียว หมายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยพวกโยไคหรือเทพประหลาดๆอ่ะ และเราเนี่ยมักจะพูดถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ส่งผลต่อเกนโซเคียวน่ะ มันเป็นเรื่องปกติในเกนโซเคียวงั้นเหรอ ใช่ โยไคอ่ะนะ ก็คงจะคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดน่ะ แต่นั่นแหละมันใช้ชีวิตอยู่ในนี้น่ะ ส่วนฉันน่ะเป็นมนุษย์นะ แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นมิโกะไงล่ะ แล้วก็คนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เวทมนต์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่เวลาจะมาอธิบายอะไรอย่างนี้สิ ฉันเนี่ยจะเอาเธอไปที่ศาลเจ้าฮาคุเรก่อน เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วพวกเราเนี่ยจะมาสืบสวนเรื่องของคริสตัลอีกทีนึง ดูน่าสนุกจังนะ ฉันขอตามไปด้วยสิ อะไรอ่ะ เธอก็สนุกกับปาร์ตี้น้ำชาไปเถอะ ไม่เอานะเธอไม่คิดหรือไงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะที่มีผู้ใช้เวทมนต์ไปกับเธออะอ๋อเหรอ เธอต้องการอะไรกันล่ะ อลิส แพชชูรี่ ขอบคุณสำหรับน้ำชาแล้วก็ของหวานนะ เธอมาแล้วก็ไป ยังกะลมกรดแน่ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมพวกเธอมักจะ รีบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ ฉันไม่คิดว่ามาริสาน่ะจะแค่ นั่งเฉยแล้วก็สนุกกับถ้วยน้ำชาพวกนี้หรอก ก็จริงของเธอนะ ทำไมพวกเราไม่มาสนุกกันแค่พวกเราล่ะ แค่พวกเราสองคนน่ะ โอเคก็ part แรกก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าแปลถูกแปลผิดแปลไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ย ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าจะ ไม่ขอพูดว่าจะพยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วกัน เพราะถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมันไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ย มันจะกดดันตัวเองเอานะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ถ้ายังไงเนี่ยสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับว่า ตรงไหนอาจจะแปลผิด ตรงไหนอาจจะควรแปลยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามจำเอาไว้ แล้วก็เอาไปปรับปรุงใช้ในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ว่า ให้มันเนี่ยแจ้งนะครับว่าคลิปผมเนี่ยได้ลงมาใหม่แล้วสำหรับ part นี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย